สวัสดีครับพบกับผมทีเอนะครับวันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากกัน 3 คู่ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของไกอารีครับ วันนี้ก็ ถือว่า 5 นัดหลังสุดนั้นเป็นฝ่ายยูเวนตุสสามารถเอาชนะไปถึง 5 เกม ล้วนเป็นนัดที่ยิงขาดนัดล่าสุดนั้นเป็น ยูเวนตุสนั้นสามารถเอาชนะโบโลญามาได้2-0วันนี้เรทราคาเปิดมาที่ ลูกครึ่งครบ2วันนี้ผมจึงให้ต่อไปที่ยูเวนตุส ลูกครึ่งครบ2ครับส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างบีริวเปิดบ้านรับการมาเยือนของ อาราเบส บีริวนั้น ถึง 5 นัดหลังสุดนั้นเป็นฝ่าย เอาชนะไปถึง 3 เกมแพ้ อาราเบสไปแค่ 2 เกมส่วน 5 นัดหลังสุดของบีริวนั้นชนะเก็บชัยไปถึง 4 เกมแพ้แค่เกมเดียวส่วนอาราเบสนั้นพวกเขาเป็นการออกมาเยือนนอกบ้านนั้น 5 นัดหลังสุดเสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 เกม วันนี้จึงมองไปที่เจ้าบ้านเบียริวให้ต่อเบียริว 1 ลูกครับส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างเซบียาเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับช่วงนี้เซบียา ถือว่าสุดฮอตครับสามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในบ้านของตัวเองได้ด้วย2-1เรทราคาเปิดมาที่ ราคาต่อเสมอวันนี้บาร์ซ่าถึงจะชนะเอลเช่มา3-2ในนัดล่าสุดแต่ก็ไม่สามารถที่จะเก็บชัยในบ้านของเซบียาได้วันนี้ผมจึงให้ต่อไปที่เซบียาครับ ราคาเสมอครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอล3คู่ของวันนี้ก็ อีก หนึ่งการติดตามทางช่องทางของเพจฟุตบอลวิเคราะห์ฟุตบอล สดๆแบบวันต่อวันของผมอีกหนึ่งช่องทางครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อไปขอบคุณครับ